แต่ละรายชื่อที่เราบันทึกไว้ในโทรศัพท์ เราสามารถกำหนดเสียงเรียกเข้าได้นะครับ ไปดูกันเลยครับ ไปที่แอปโทรศัพท์นะครับ
โทรศัพท์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก หลังจากนั้นไปหาเบอร์ที่เราต้องการทำรายการเลยครับ
โทรศัพท์ปุ่มปุ่ม
โดยใช้หนึ่งนิ้ว แตะตรงกึ่งกลางหน้าจอล่าง แนวระดับก็คือเหนือปุ่มโฮมขึ้นมาเล็กน้อย
รายการแถบ เลือกอยู่ รายชื่อ ปุ่ม ทับ สามจากห้า
รายการแถบรายชื่อ สาม จาก ห้า เออ ถ้าเกิดฟังว่า สาม จาก ห้า เนี่ย ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ผิดพิ้วไปไหนแล้วฮะ หลังจากนั้นใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
เลือกอยู่ รายชื่อ ปุ่ม ทับ สามจากห้า
สมมุติว่าผมจะหาเบอร์ที่ชื่อว่ากิงก่องแก้ว
แก้ว สาลี่ ผลไม้ ฉัน รายการแถบ สาลี่ แก้ว
อันนี้แก้ว
กินกล่องแก้ว
อันนี้กิงก่องแก้ว อันนี้เจอแล้ว กิงก่องแก้ว เมื่อเจอแล้วนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
กินกล่องแก้ว
นี่เข้ามายังหน้าต่างของรายชื่อกิงก่องแก้วแล้วนะครับ
มือถือ ศูนย์ สอง รายชื่อ ปุ่มย้อนกลับ แก้ไข ปุ่ม
หลังจากนั้นนะครับ ปัดขวาเพื่อไปสำรวจกันเลยครับ
กินกล่องแก้ว ข้อความ ปุ่ม
นี่ข้อความ
โทร ปุ่ม ข้อความ ปุ่ม
ข้อความนี่หมายถึงในกรณีที่เราต้องการส่งข้อความไปหากิ่งของแก้วนะครับ เราก็แตะเข้าไปพิมพ์ข้อความตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ผมขอปัดขวาต่อไปนะครับ
โทร ปุ่ม
อันนี้ในกรณีที่เราต้องการโทรเราก็แตะตรงนี้ได้เลย
วิดีโอ ปุ่ม
อันนี้วิดีโอ
เมล ไม่ให้เลือก ปุ่ม
อันนี้อีเมลก็คือถ้าเกิดเราอยากจะดูว่าเอ๊ะกิ่งกล่องแก้วนี่อีเมลที่เขาให้กับเราไว้เนี่ยเป็นอีเมลอะไรนะครับ เราก็มาดูได้จากตรงนี้ ถ้าเกิดเรากรอกไว้ ถ้าเกิดเราเพิ่มไว้ ในกรณีที่เราไม่ได้เพิ่ม เราก็สามารถมาแก้ไขแล้วก็เพิ่มให้กับบัญชีรายชื่อของเขาได้นะครับ เพื่อว่าง่ายต่อการติดต่อในคราวต่อไปนะครับ อ้าวว่าไปสักไกลเลย ปัดขวาต่อไปนะครับ
มือถือ ศูนย์ สอง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
ตรงนี้เขาก็จะโชว์เบอร์มือถือขึ้นมา
ที่บ้าน ศูนย์ สอง โน้ต
หรือว่าเบอร์อะไรก็แล้วแต่ที่เราบันทึกไว้เนี่ยเขาก็จะไล่เรียงโชว์ขึ้นมา มีหนึ่งก็โชว์หนึ่ง มีสองก็โชว์สอง มีห้าก็โชว์ห้านะครับ ปัดขวาต่อไปนะครับ
โน้ต ช่องป้อนข้อ ส่งข้อความ ปุ่ม แชร์รายชื่อ
ตรงนี้เป็นแชร์รายชื่อ
เพิ่มไปยังรายการโปรด
ตรงนี้
ปุ่ม เพิ่มไปยังรายชื่อติดต่อฉุกเฉิน
เพิ่มไปยังรายชื่อติดต่อฉุกเฉิน
แชร์ตำแหน่งที่ตั้งของฉัน
อันนี้แชร์ตำแหน่งที่ตั้ง
ปุ่ม ปิดกั้นสายผู้โทรนี้
อ่า ตรงนี้ปิดกั้น
รายการแถบ รายการโปรด ปุ่ม ทับ ล่าสุด ปุ่ม ทับ สองจากห้า
อ่า นี่ไงครับเพื่อนๆ ปัดมาดูจนทั่วแล้ว เคยได้รับ เสียงบอกเล่าแล้วก็พึมพำบ่นจากใครต่อใคร มาหลายรายแล้ว วันนี้ก็เช่นเดียวกันผมลองพาเพื่อนมาสำรวจ ถ้าเกิดเราอยู่โหมดนี้เราจะไม่เจอนะครับเราจะไม่เจอ ปุ่มที่ กำหนดเสียงเรียกเข้า ทีนี้ทำยังไงล่ะครับง่ายๆเองนะฮะ ไปที่ต้นทางใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบน
รายชื่อ ปุ่มย้อนกลับ
นี่ตรงปุ่มย้อนกลับตรงนี้แต่เรายังไม่ย้อนกลับนะครับ อ่าปัดขวามา
แก้ไข ปุ่ม
ตรงปุ่มแก้ไขนี่แหละครับมันอยู่ข้างในแก้ไขนี่ฮะ เออเมื่อตะกี้ที่เราปัดไปน่ะมันเป็นปุ่มข้างนอกเป็นไม่ใช่เป็นปุ่มเป็นหน้าต่างข้างนอก อ่ามาที่รายชื่อแล้วเราแตะเข้ามาแค่ครั้งเดียวนะ นะครับ อันนี้ก็เฉลยข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆแล้วนะฮะ ที่ถามมาว่าเอ๊ะทำไมเครื่องเรามันไม่เจอ ปุ่ม ตั้งเสียงเรียกเข้าอ่า ทีนี้เข้าไปที่แก้ไขเลยครับจึกจึก
เสร็จสิ้น ไม่ให้เลือก
จะโชว์เสร็จสิ้นมาอีกแล้ว ปัดขวาต่อไปเลยครับหรือไม่ก็ ถ้าเกิดเราขี้เกียจจะปัดใช้หนึ่งนิ้วจิ้มไปทางขวาล่าง
เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ ปุ่ม
เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ เราก็ปัดขวาต่อ
เพิ่มอีเมล เสียงเรียกเข้า ค่าเริ่มต้น
นี่ เสียงเรียกเข้ามาอยู่ตรงนี้
เพิ่มอีเมลปุ่ม
นี่เพิ่มอีเมลอยู่ตรงนี้
เสียงเรียกเข้า ค่าเริ่มต้น
นี่เสียงเรียกเข้าอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ
เสียงข้อความ ค่าเริ่มต้น
อ่า อันนี้เสียงข้อความ เลือกได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดกิ้งกองแก้วโทรมาเนี่ย ให้ดังเพลงนี้ตุลุงตุลุงตุลุงตุงตุงตุลุงตุลุงตุลุงตุงตุงเรากำหนดได้เลือกได้ และถ้าเกิด ถ้าเกิดกิ้งกองแก้วส่งข้อความมาให้ดังตุลิงตุงติงตึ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 งตุลิงตึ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 งเราสามารถกำหนดได้จากตรงนี้ นะครับ
เสียงเรียกเข้า ค่าเริ่มต้น
นี่ ปุ่มเสียงเรียกเข้าอยู่ทางซ้าย
เสียงข้อความ ค่าเริ่มต้น
เสียงข้อความ ที่บอกว่าค่าเริ่มต้นนี่คืออะไรก็คือยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนั่นเองนะครับ
เพิ่ม ยู อาร์ แอล ปุ่ม
อ่าตรงนี้เพิ่ม ยู อาร์ แอล หรือว่าช่องทาง ที่จะไป ถึงตัวตนของเขาใน เรียกว่าอะไรครับ ไปหาในโลกอินเทอร์เน็ตว่าง่ายๆอย่างนั้น ไม่ต้องไปสนใจก่อนนะครับ
เพิ่มที่อยู่ ปุ่ม
อันนี้เพิ่มที่อยู่ สามารถเพิ่มที่อยู่ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ว่าเขาอยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไร หรือถ้าเกิดเขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็อยู่รัฐอะไรประเทศอะไรทวีปอะไรก็ว่ากันไป
เพิ่มวันเกิด ปุ่ม
นี่เพิ่มวันเกิดก็ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรามีปัญหาโอ้อยากจะจำวันเกิดของเพื่อนแต่เราก็จำไม่ได้ เราก็สามารถมาเขียน ไว้ตรงนี้ได้ว่าเออกิ้งกองแก้วเนี่ย เกิดเมื่อวันที่เราก็ระบุเข้าไป
เพิ่มวันที่ ปุ่ม
อันนี้เพิ่มวันที่ อ่า
เพิ่มชื่ออื่น ปุ่ม
อ่า แล้วก็เพิ่มชื่ออื่นได้ด้วยนะครับ
เพิ่มโปรไฟล์สังคมออนไลน์ ปุ่ม
แล้วก็เพิ่มโปรไฟล์สังคมออนไลน์เออในแอปนี้เขาใช้ชื่ออะไรนะ แอปนั้นก็ใช้ชื่ออะไรนะ เพิ่มได้จากตรงนี้ครับ
เพิ่ม อิม ปุ่ม
แล้วก็เพิ่มอิมอันนี้ไม่รู้แหละ เป็นอะไรไม่รู้นะ
โน้ต โน้ตช่องป้อนข้อความ
แล้วก็ตรงนี้โน้ต
เพิ่มช่อง
เพิ่มช่องเนี่ยในกรณีที่เราบันทึกนู่นนี่นั่น เต็มหมดทุกหน้าต่างแล้วไม่มีอะไรจะเขียนแล้วมาที่เพิ่มช่องตรงนี้ครับ
รายชื่อที่เชื่อมโยงกัน หัวข้อ
รายชื่อที่เชื่อมโยงกัน
เชื่อมโยงรายชื่อ ปุ่ม
เชื่อมโยงรายชื่อนี่หมายถึงสมมุติว่าคนนี้ชื่อกิง อีกคนหนึ่งชื่อกล่อง อีกคนหนึ่งชื่อแก้ว แต่เขาเป็นเพื่อนกันน่ะสามคนเนี่ย ก็เลย เอ้ยสามคนนี้อยากจะเอามาควบรวม เพื่อที่จะให้เป็นรายชื่อเดียวกัน เรามาที่ตรงนี้ครับเชื่อมโยงรายชื่อเนี่ยนะครับ
ลบรายชื่อ
อ่าตรงนี้เป็นมาตรการรุนแรงมาก ลบรายชื่อ ถ้าเกิดว่าดูแล้วว่ารายชื่อนี้มันเกะกะในอุปกรณ์เรามากเลย มันยุ่งอ่ะแตะตรงนี้เลยฮะ เดี๋ยวก็จะลบ แล้วก็จะหายไป
แถบเลื่อนแนวตั้ง ห้า หน้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้
หมดไปแล้วครับ
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
สรุปว่าถ้าเกิดหาปุ่มตั้งเสียงเรียกเข้า เข้ามาที่แก้ไขนะฮะอาทีนี้กลับย้อนไปดูว่าเอ๊ะตั้งยังไง
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ผมขอเลื่อน
เพิ่มชื่ออื่น ปุ่ม เพิ่มชื่ออื่น เพิ่มวันที่ เพิ่มวันเกิด ปุ่ม
หรือว่าขอปัดไปทางซ้ายนะครับ
เพิ่มที่อยู่ เพิ่ม ยู อาร์ แอล เสียงข้อความ ค่าเริ่มต้น เสียงเรียกเข้า ค่าเริ่มต้น
อ่าผมจะลองเข้าไปที่เสียงเรียกเข้า ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
เสียง ยกเลิก ปุ่ม
อ่าก็จะไปยังหน้าต่างของเสียงและการสั่นนั่นเองนะฮะ
เสียงเรียกเข้าหัวข้อ
นี่
เสร็จสิ้น ปุ่ม
เขาก็จะพาไปดู
ส่งเสียงเมื่อฉุกเฉิน ปุ่มสวิตช์ การส่งเสียงเมื่อฉุกเฉินจะการสั่น ค่าเริ่มต้นปุ่ม
แล้วก็จะไปเจอตัวเลือกต่างๆ เหมือนกับตอนที่เราจะตั้งค่าเสียงเรียกเข้านั่นเองนะฮะ
ร้าน โทนสโตร์ ดาวน์โหลดเสียงที่ซื้อทั้งหมด
อ่าอันนี้มีข้อเสนอให้ดาวน์โหลดเอาเสียงใหม่เข้ามา
การทำงานนี้จะดาวน์โหลดเสียงเรียกเข้า และเสียงเตือนที่ซื้อทั้งหมดโดยใช้ค่าเริ่มต้น
อันนี้บอกว่าค่าเริ่มต้นตรงนี้
เลือกอยู่ เสียงเรียกเข้ารถแห่รถอยู่
อ่าอันนี้คือเสียงเรียกเข้าเจอแล้ว
เสียงเรียกเข้า
อันไหนที่เป็นเสียงที่ดาวน์โหลดไว้เนี่ยจะมาเจอก่อนนะฮะ
เสียงเรียกเข้าสิบห้าค่ำเดือนสี่เสียงเรียกเข้าขอบใจเดินลบสารสารสินเสียงเรียกเข้าเขาคอลายไอ้ขอลามนเสียงเรียกเข้าจดหมายผิดซอง เสียงเรียกเข้าเจ้ากลับมาไอ้ดีใจแต่เสียงเรียกเข้าเจ้าตัวว่าฮักไอ้หลบมนเสียงเรียกเข้าน้องแพรวอำเภอพลลบคู่เสียงเรียกเข้าภาวะแทรกซ้อนอเสียงเรียกเข้ารถบ่มีน้ำมันจอเสียงเรียกเข้ารถแห่รถอยู่เสียงเรียกเข้าสั่งนางเสียงเรียกเข้าห่อหมกพวกไปฝากป้าลบลำเพลินวงศกรฟีเจอริงเตะตระกูลตอ
อ่า เสียงเรียกเข้าห่อหมกไปฝากป้าอะไรก็ว่ากันไป
เสียงเรียกเข้าเหตุผลน้ำเน่าเสียงเรียกเข้าเอาอย่างแห่ใจลบแมนมณีวันอาสยาม
แต่เสียงที่แต่เสียงที่ดาวน์โหลดไว้เนี่ยจะมาเจอก่อนเลยนะฮะ
กระดิ่งลม
เขาเข้าใจ ที่จะออกแบบเพื่อเอาใจเรานะครับ อันไหนที่เราต้อง อ่าไปหามาจากภายนอกเนี่ยเอามาโชว์ไว้ก่อนเลย หลังจากนั้นก็จะมาเจอ
คลื่น
เสียงจาก อุปกรณ์ iPhone นะครับ
ค่อยๆเกิดจ้องมองจังหวะเร็วจุดสูงสุดชายเนินเส้นฉะ ตอนสำคัญแถลงข่าวนำทางเปล่งออก
นี่ที่ผมปัดผ่านไปเนี่ยเป็นรายชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะครับ เพียงแต่ผมไม่ได้แตะตรงเสียง ถ้าเกิดผมแตะเนี่ยจะมีปัญหากับ การบันทึกหน้าจอของผมณขณะนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ไมค์เพื่อ บันทึกเสียง อของการบันทึกหน้าจออยู่ ถ้าเกิดผมแตะไปเนี่ย ไมค์ผมก็จะปิดนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ผมขอปัดต่อนะฮะ
เปิดฉาก
ถ้าใครยังไม่เคยได้เข้ามาดู เสียงต่างๆก็แวะวนเข้ามาดูได้นะครับ
ผลึกแก้ว ยกขึ้น ระยิบระยับ
นี่มีหลายเสียงให้เลือก
ระลอก รัติการริมหาดเรดาเรืองแสงละมุน วงจรส่งสัญญาณสนุกสนานหมู่ดาวห้วงอวกาศคลาสสิกปุ่ม
ในโหมดแรก ใน เรียกว่าด่านแรกเสียงที่ให้เราเลือกหมดไปแล้วครับ แต่มาถึงตรงนี้
ห้วงอวกาศคลาสสิกปุ่ม
นี่ คลาสสิกเราสามารถแตะเข้าไป เพื่อเลือกเสียงเพิ่มได้อีกฮะในนี้มีอีกจำนวนหนึ่ง หรือถ้าเกิดเราไม่สนเออหรือถ้าเกิดเราแตะเข้าไปดูแล้วอุ้ยไม่มีตัวไหนที่น่าสนใจเลยเราก็สามารถไปดูโหมดต่อไปได้
เสียงเตือนหัวข้อ
นี่ มีเสียงเตือน
กุญแจ ชีพจรดีดสายตัวโน้ต
เป็นอีกชุดนึงครับตรงนี้
ตามเก็บ
ถ้ากับว่าเป็นชุดที่ ที่สามแล้วนั่นเองเพราะว่าชุดแรกเราเจอไปแล้วก็ เอ่อเมื่อกี้คลาสสิกเป็นชุดที่สองแต่เขาเขาซ่อนไว้อะชุดคลาสสิก นี้
ป้อนเข้า
อันนี้เป็นชุดที่สาม
ป๊อปคอร์น ไม้ไผ่วงกลมสวัสดีสังเคราะห์ออโรราคลาสสิกปุ่ม
แล้วก็ตรงนี้จะมาเจอคลาสสิกอีกแล้วคลาสสิกตรงนี้ คนละตัวกันกับคลาสสิกอันแรกนะครับ ถ้าเกิดเราสนใจตรงนี้ ก็แตะเข้าไปตรงคลาสสิกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เมื่อไปปัดเจอตัวไหนแล้วแตะเลือกเลยจึ๊กๆนะครับ ก็จะเลือกแล้วเขาจะเล่นให้ฟังเลยนะครับว่า เพลงที่เราแตะเลือกนะมันเป็นเพลงอะไร เล่นแล้วเสียงมันจะออกมาแบบไหนอะไรแบบนี้ หลังจากที่เราแตะเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตัวโน้ตดีดสาย ยกเลิก ปุ่ม เสียงเรียกเข้า หัวข้อ เสร็จสิ้น ปุ่ม
เราก็มาแตะ ตรงซ้ายบน อ่าเมื่อแตะซ้ายบนก็จะเจอปุ่ม
ดีดสาย ยกเลิก ปุ่ม
ยกเลิกหลังจากนั้นเราก็ปัดขวามาหน่อยนึง
เสียงเรียกเข้า หัวข้อ
บอกว่าหัวข้อเสียงเรียกเข้าหัวข้อที่เขาบอกอย่างนี้กลัวว่าเราจะหลงนั่นเองนะครับว่าหน้าต่างที่เราอยู่ณขณะนี้มันเป็นหน้าต่างอะไร หลังจากนั้นก็ปัดขวามาอีกทีนึง
เสร็จสิ้น ปุ่ม
ตรงเสร็จสิ้นนี่แหละครับเราก็จึกๆเข้าไปเลย การเลือกเสียงก็เป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ
ดิดยกเลิก ปุ่ม
หลังจากนั้นเราก็แตะออกมา
ยกเลิก ปุ่ม
แตะออกมา
ยกเลิก ปุ่ม เสร็จสิ้น ไม่ให้เลือก ปุ่ม ยกเลิก ปุ่ม ยกเลิก รายชื่อ ปุ่มย้อนกลับ
นี่ไงครับก็จะมาเจอรายชื่อปุ่มย้อนกลับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนเสียงข้อความล่ะ เข้าไปเลยครับ มันอยู่คนละปุ่มกัน เสียงเรียกเข้าก็เป็นปุ่มหนึ่ง เสียงข้อความก็เป็นอีกปุ่มหนึ่ง เท่ากับว่าโหมดของการเลือกเสียงเนี่ย มันอยู่ คล้ายกันก็จริง ออยู่สี่ชุดเหมือนกันก็จริงแต่ว่าเราสามารถแลก เลือกแยกกันได้ผมเริ่มจะเพี้ยนแล้วนะฮะ สมมุติว่า เสียงเรียกเข้าเนี่ยเป็นอีกเสียงหนึ่งเสียงข้อความเป็นอีกเสียงหนึ่งกับชื่อคนเดียวกันเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ คิดว่าการนำเสนอ สาระความรู้เล็กๆน้อยๆที่เรา มาแบ่งปันวันนี้จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆ ซึ่งเป็น เพื่อนคนพิการน้องใหม่ที่เข้ามาลองใช้ iPhone นะครับหวังว่า จะเกิดประโยชน์กับเพื่อน ทุกคนนะครับ